สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งสวนยางนะครับ ครับ อ่านี่ครับ
ดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับเจ้าของสวนยางนะครับ ปลูก
โอ้
ยางทั้งหมดจักไร่ละพ่อ
สิบกว่าไร่พุ่นล่ะแต่ว่ามันนั่นปลูกแล้วพัดน้ำมันมาปลูกมันจากหลายหลายหลาย บัดนี้พอดีปลูกมันแล้วก็ตุนก็มากินบัดนี้บ่ได้ซ่าเอาใจใส่เท่าไหร่ยังไปเฮ็ดแนวอื่นเลยอยู่บัดนี้
อืม ครับ ปลูกเอามันมาแซมตอนยางหน่อยแม่นบ่ครับ
ครับปลูกแล้วก็ว่ามันว่างแล้วก็เลยเอาอันมันมาใส่บัดนี้
อืม ครับ
ปีหนึ่งปีสองเอาอยู่สองปีตุนเข้ามาแล้วบัดนี้สองปีสามปีก็บ่ได้มาว่าซ่านี่เอาแต่มันเอาแต่นั่นล่ะบัดนี้
ครับ
บัดนี้มันดอกเบิดบัดนี้ ต้นวางหลายบัดนี้ ตั้งหลายอยู่พันพันกว่าๆน่ะเดี๋ยวนี้เหลืออยู่เจ็ดร้อย
เอ่อ เหลืออยู่เจ็ดร้อยต้นนั่น
อ่า
ที่ที่ได้กรีดอยู่นี่นะที่ยังเฮาเฮาเห็นอยู่นี่เนาะครับเนาะ
อ่าที่เฮาเหลือมันอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ตั้งต้นก็ยังน้อยอยู่บ่ได้เปิดเลยมันจะ ถึงร้อยบ่เกือบยังจักร้อยหนึ่งเนี่ยซุมบ่ได้เปิดซุมมันน้อยมันหลอดดอก
เป็นยาง
อย่าง
ยางสามพันหนึ่งว่าติ
สามพันหนึ่งว่าซั่นเด้อ
ครับ
จำบ่ผิด
ปลูกปลูกพศเท่าใดล่ะพ่อ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โอ้สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อ่านี่ก็หกเจ็ดเนาะครับ ประมาณ แปด
เจ็ดปีแปดปี
แปดปีนะครับเป็นยางแปดปีพี่น้อง เบิ่งที่ละครับสามพันหนึ่ง งามใบหนาตึ๊บ
ใบใบนี่ล้นแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวออกกำลังสิออกกันมันยอดไม้ละพักละกันออกยอดไม้ออกไปเรื่อยๆครับ
ครับนี่แหละเจ้าของสวนเทิงกรีดเนาะครับ
กีด
<laughs> ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชม ผลงานนะครับ เบิ่งการให้น้ำยางของเพิ่นนะครับ ขออนุญาตคุณพ่อก่อนเด้อครับ เด้อ ขอย่างชมก่อนเด้อครับ
ไป
ครับพี่น้อง
นี่กำลังมีดมีดนึงอยู่กำลังมีดนึง
เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งลักษณะต้นก่อนนะครับ ต้นของเพิ่นนี่โค่นค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ พี่น้อง เนี่ยยางแปดปีเบิ่งติล่ะโค่นใหญ่ ประมาณสี่สี่คืบ มือผมหมดละ โค่นใหญ่แล้วก็ เปลือกนี่อยาก
นะ
เอ่อครับเปลือกหนาแม่นบ่ครับยามกรีดเปลือกหนานะครับเบิ่ง
แบบเริ่มหนาแล้ว
กรีดง่ายบ่ครับพ่อ
นี่ไง
กรีดง่ายแม่นบ่ครับ ง่ายกว่าหกร้อยบ่ ง่ายกว่าหกร้อยว่าซั่นเพิ่นว่า
ที่เขาแห้งมาได้
เออเฮ็ดแฮงบ่ได้ แสดงว่ามอนมือขนาดนี้ท่าน
รู้ของแกนล่ะเออออกจากสวนมาเนี่ยโอ้ยตอนนี้ยังใครมาปีนี้ใครมาหลายอยู่สองปีที่หลังกันโอ้ยทำใจขนาดนี้
อ๋อครับผม
ขนาดนี้นะ
อ๋อครับ
อืม
ปลูกมาได้ เปิดกรีดมาได้จักปีแล้วครับพ่อ
บ่มันสามปีนี่บ่
โอ้ ปีกรีดได้ห้าปีพุ่นติครับสิ
ห้าปีปลาย
ว่าปีไปก็เริ่มเปิดแล้ว
เออก็เริ่มเปิดมาก็มาหยุดเด้มาหยุด
อืมครับเบิ่งเบิ่ง
เด้ กำลังมาเริ่มมันปีแล้ว
ครับ
ปีที่แล้วมันปีหนึ่งกันนี่นี่มัน
ครับ
นี่ปีที่สอง ปีที่สอง
ไปพาไปเบิ่ง ให้ทั่วนะครับ
ไปบ่
เอามาผมพามาเลาะเบิ่ง
ตอนนี้
นะครับ พี่น้อง สามพันหนึ่ง เพิ่นคือว่าดังแท้สิบปีก่อน
นี่ใบมันก็ไล่กว่ากันเนี่ยใบไล่ใบ
อืม เบิ่งลักษณะใบ
หนาเข้ม
นี่แหละครับ โอ้ ใบหนาเลยครับใบหลายใบ
เขามาแต่ใต้เขาว่าโอ้ย ยางพันดีได้นี่ว่าซั่นยามันมาแต่ใต้
อ๋อ
ยาหาโอ้ยบ่มันธรรมดาได้นี่เอา ช่วงคนเดียว
อ่าหรือผมลืมบอกไปครับว่า เอ่อเดี๋ยวนี้อยู่อยู่สวนนี่อยู่ไสนะครับเอ่ออยู่ อำเภอเชียงคำนะครับ ตำบลทุ่งผาสุก อำเภอเชียงคำจังหวัด พะเยานะครับ ซึ่งก็เป็นสวนเฒ่าพ่อผมนี่แหละครับ <laughs> ขึ้นมาเยี่ยมเพิ่นครับ เออเบิ่งเบิ่งครับต้นนี้จะจะอยู่ห่างๆกว่าหมู่เนาะครับพ่อ เอออยู่อยู่ห่างอยู่แต่ว่าเบิ่งทีล่ะพี่น้อง
ใบใบเขาสิบอกเขาสิเป็นตัดขึ้นไปแบบแบบกระซับเลยนะ
งาม เออ ชื่อว่ามันต้นต้นยางเนาะพ่อ
ใบเขาสิบ่ตากคือกันหกร้อยออกบัดนี้เขาสิ
อืมครับครับ
ส่วนมากเขาสิแหลมเป็นสัตว์เป็นนั่นไป ปลายแหลม
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าสีขาวๆคือสองห้าหนึ่งอยู่เนาะ ออกขาวๆอยู่ เบิ่งเบิ่งลำต้นเพิ่นโอ้ต้นนี้มาใหญ่แท้ เบิ่งเบิ่งยาง เบิ่งปริมาณน้ำยาง อันนี้โป
ลิตรเกือบสองลิตรนะลิตร
นี่เครื่องบ่
ลิตรครึ่งหรือสองลิตร
เนี่ยครับผมก็บ่ฮู้ว่าขนาดใดนะครับ
เกือบสองลิตร
อันนี้กรีดจักมีดครับพ่อ
มีดเดียวมีดเดียว
อ๋อมีดเดียวนะครับ
กำลัง กินเช้านี่
อ่ะยางมีดหนึ่งมีดเดียว ก็ถือว่าโอเคอยู่ได้แหละครับ เออ ยาง ยางนี่แตกต่างกันกับหกร้อยบ่ แนวใด บ่
ยังบ่ฮู้ดีเพราะว่า ต้นนั้นมันสิอั่น แผ่น มันใหม่เนาะธรรมดามันใหม่มันก็สิเป็นนั่นมันยังใสอยู่ตัวนั้นมันข้นแล้ว
ครับ
เข้มแล้วข้นแล้ว
อ๋ออันนี้มันอายุหลายกว่าเนาะครับเนาะ
นี่นี่ เออ มันข้นกว่าอันนี้ธรรมดามันก็
เออ เปอร์เซ็นต์ยางเลยเข้มข้นกว่า
เออเข้มข้นกว่า ถึงแม้ว่า
อันนี้ยังยังยังน้อยอยู่เนาะครับเนาะ
ยังน้อยอยู่มันยังบ่เข้มข้นนะสมมุติว่าโปต่อโปนี่ตัวนั้นต้องอันเข้มกว่าน้ำหนักมันก็ขึ้นกว่ากันได้
อ๋อครับผม ครับครับ
เขาว่าอีกคันห้าปีขึ้นไปแล้วมันจั่งสิเข้มข้น ห้าปี
ครับ
ปีที่สองที่สามนี่น้ำยังใสหรือว่ายังบ่ข้นดี
ครับ อ่านี่แหละครับยาง สามพันหนึ่งนะครับ พันพันมาเล่นะครับเพิ่นว่าพันมาเล่ เอามาปลูกสองพัน เอ้ยหนึ่งพันสองร้อยต้นเนาะครับพ่อ อ่าบ้านนี้เพิ่น <laughs> เพิ่นมาปลูกมันแซมนะครับ ตุนละเข้ามาอาละวาดเกิดปัญหาอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
พู้นน่ะว่ามันไล่ไปพู้นเด้พู้นน่ะซุมมันอันโลกอัน
สองพันสองร้อยต้นเหลืออยู่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าต้นนี่แหละเพิ่นว่านอกนั้นตุนกินหมด
วางว่าซั่นเป็นละงอกเป็น
อ่า ก็บ่ได้เอามาสามนะครับ เพราะว่าอยากได้พันธุ์เดียวกันบาดนี้มอง ต้นกล้าก็หายากซะเหลือเกิน ก็เลยปล่อย ยากหลายหลายหลายสวนนะครับ อ่ะพ่อ นี่แหละครับพี่น้อง อ่าครับ ขายขายจักงวดแล้วครับนี่
หลายงวดแล้ว ตั้งแต่อันนี้มาวันสามงวด
อ๋อครับ
สามสามงวดตั้งแต่อันออกพรรษามานี่
สามงวด อ๋อกรีดกรีดออกมาสามอันนี้เนาะครับเนาะ
ตะกี้ก็ อือตะกี้มันกินบ่ได้มันฝนตกดุ
ครับ
ฝนตกจนมึนหูมึนตาบ่ได้ ลังมากินออกพรรษามานี่สามงวดสี่งวด
นี่แหละครับลักษณะทรง เอกลักษณ์ของพันธุ์ของเพิ่นนะครับ
ที่ว่าเขาว่าออกมาใหม่พันธุ์นี้ออกมาใหม่เพาะเนื้อเยื่อออกมาอยู่ไสล่ะอยู่อั่น ที่ไปซื้อมาเขาว่าพันธุ์นี้ออกมาใหม่ มองตอนนั้นมันเขาโลหกร้อยเหรียญนี่หกร้อยเขาบ่ให้ปลูกแล้ว
ครับ ครับพี่น้องคลิปนี้ผมก็พามาชม อ่าสวนยางนะครับสามพันหนึ่งนะครับ อ่า เอฟ ซี ท่านใดที่มีข้อแนะนำหรือข้อคิดเห็นติชม ก็ติชมมาได้นะครับ
ต้นนั้นสองสามต้นอยู่ต้นใหญ่ๆต้นต้นใหญ่
ฮะ ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งอีกกัน
อันนี้
ติชมมาได้นะครับเด้อ
มันออกดีอันนั้นโป๊ใส่บ่ได้แล้วนี่ต้องใช้อันนี้ทดลอง
<laughs> เบิ่ง เบิ่งต้นนี่พี่น้อง แกลลอนนี่แกลลอนสี่ลิตรพุ่นเด้ครับยาตามาแดงนี่ เพิ่นตัด เอาแต่อัน อันนี้ออกนะครับเพิ่นมาตรงเลยเพิ่นว่า ก็จะได้ขายนี่ฮอดไสละพ่อ
อ้ายเต็มแล้ว
เต็มเลยพ่อโอ้โห ก็ถือว่าดีได้แล้วเนาะ
อันนั้นมันได้สองโข เดี๋ยวแล้ว
แต่ว่าของเพิ่นนี่ใหญ่ใหญ่
สองถ้วยขนาดปีนแล้ว เดี๋ยวเลยอันนี้มาเสริมกำลังเสริมอยู่ นี่ตรงนี้
อ่าพี่น้องมักบ่
ผมลอง
จั่งใดก็ แสดงความคิดเห็นได้เด้อครับ เข้ามาได้นะครับแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับ
นี่มีได้ปีนแล้ว สองอันนี้ต้องได้อัน
อ่า
คือละทีละ สี่เมตรนี่ แต่ถ้าก๋วยเตี๋ยวนี่สามเมตรเมตรสี่นี่นั่นแหละ
ยางยางของเพิ่นนี่ ออก ออกขุ่น ขาวคือน้ำนมนี่บ่
เออขาว
หรือออกเหลือง
ขาวขาว
ออกขาวเลยแม่นบ่คือน้ำนมเลยเนาะครับเนาะ
ขาว คือนุ่มๆเลย
ครับ
ถ้าถ้าที่แรกมันสิยังยังจังสีเหลืองออกที่แรกเฮากรีดมีดแรกที่เหลือง
อืมครับอ๋อครับครับ
เหลืองเหลืองเบิดหกร้อยก็เหลืองที่แรก
โอ้เหลืองๆนี่แสดงว่าเป็นบ่มีน้ำเลี้ยงเลยเนาะครับเนาะ
อ๋ออย่างอย่างตอนตอนกรีดที่แรกนี่คือเหลืองหมด ต่อมาสิจังเหลืองใส
ครับ
นี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้เสริมนี่ ไปแล้ว
มักแต่ทรงภูมิเพิ่นนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> ชนกันเลยอันนี้ปลูกระยะเท่าไหร่ครับพ่อ
สามสามคูณหก
สามคูณหกนะครับสามคูณหก
อยากไปใส่สาม
ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อ่า ไปเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ